สาวน้อยมหัศจรรย์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเป็นเรื่องอีกแล้วนะครับนะอุ๋งอิ๋งเป็นเหตุสังเกตได้ เมื่อคืนนี้แสดงอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับ FC มืดฟ้ามัวดินมาเลยนะครับนะ จนเกิดปรากฏการณ์ บัตรไม่พอขาย บัตรหน้างานไม่พอขายนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้ว ยืนเข้าแถวเพื่อที่จะซื้อบัตรเข้าไปในงานเป็นชั่วโมงว่าซั่นว่า <laughs> นะครับนะถ้าผู้ใดว่าพ่อชลเว้าผิดหรือเว้าบ่ถูกเนี่ยไปเบิ่งในคลิป ช่องเสี่ยนนท์นะครับเด้อเพิ่นลงไว้ให้เบิ่งอยู่นะครับตัวนี้ FC เว้าจากปากแล้วก็ เพิ่นก็ไปถามผู้จัดว่าจะแก้สถานการณ์ยังไงในเมื่อบัตรไม่พอขายก็บอกว่าจะ ขายเงินสดเอาเก็บเงินสดเอาแล้วก็ไปประทับตาแล้วก็เข้างานเลยนะครับปานนั้นก็ยังสายอยู่พี่น้องรอเป็นชั่วโมงคือเก่านะโอ้โหมาสุดยอดพี่น้องเห็นช่วงบรรยากาศหน้างานแล้วนี่เป็น เขาเอิ้นหยังเกาะ นี่เป็นจุดขายอีกจุดหนึ่งนะครับ คือบรรยากาศหน้างานเนี่ยหน่อยคนจะไปถ่ายแล้วก็ ส่วนมากคนที่ถ่ายประจำก็คือช่องบ่หลับบ่นอนนะครับเนาะของพ่อแอดดี้ที่เพิ่นเป็นทีมคอนวอยนะครับ เพิ่น ถ่ายประจำแล้วก็เมื่อคืนนี่เสี่ยนนท์ไปถ่ายโอ้โหครับพี่น้องไปถึงจังหวะพอดี ยังก็ บัตรหน้างานไม่พอขาย บัตรแข็งไม่ได้ขายล่วงหน้า เข้าแถวรอเป็นชั่วโมง ผู้เฒ่าผู้แก่เด็กน้อย เด็กเล็กเด็กใหญ่วัยรุ่นมีหมดสุขไว้นะครับ อุ๋งอิ๋งเป็นเหตุสังเกตได้เอื้อนฮักนางเอกน้อยนะครับ สังเกตได้ทำผิดทำงานแล้วนะครับทำงานก็คือว่าทำ เกิดกระแสโด่งดังไปทั่วโลกนะครับ FC มีอยู่ทั่วโลกแล้วก็ยูทูบเบอร์ทั่วหลายๆคน ที่เป็นคนต่างชาติเนี่ยเอาเพลงเอื้อนฮักนางเอกน้อย ไป reaction ไปรีวิวอหยังต่างๆแหละครับแล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดนะครับนะแล้วก็มี ช่องสองพี่น้องนะครับ ผมเข้าใจว่าเป็นพี่น้องกัน ก็เอาไปนอกจากจะไป reaction แล้วนะครับคลิปล่าสุดของเพิ่นนะครับ แต่งตัวเป็นหมอลำมาเลยบัดนี้ <laughs> โอ้โหนะครับ แต่ว่าหมอลำของเพิ่นก็คือเพิ่นหาได้ซ้ำชุดของเพิ่นนั่นแหละนะครับ มีทัดดอกไม้สีแดงด้วยข้างหู โอ้โห แล้วก็มีการโยก มีแบบเข้าถึงอารมณ์เพลงอ่ะ นะครับ นี่คือชาวต่างชาติบ่แม่นชาวไทย ที่ไปอยู่ต่างชาติที่ไปอยู่ต่างประเทศบ่แม่นนี่คือชาวต่างชาติเว้าภาษาอังกฤษอีหลีเว้าภาษาบ้านเพิ่นอีหลีโอ้โห นี่คือปรากฏการณ์อุ๋งอิ๋ง fever อุ๋งอิ๋ง เคินหยังล่ะอุ๋งอิ๋งเป็นเหตุบ่ นะ ซึ่ง ไม่ได้เกิดง่ายๆกับใครนะครับนะ <laughs> บ่แม่นผู้ใดเป็นนักร้องผู้ใดเป็นหมอลำล่ะสิเกิดปรากฏการณ์จังซี่ทุกคนมันบ่แม่นเด้อครับเด้อตรงนี้ก็โอ้โห เห็นแล้วก็ ชื่นใจนำอีหล่าแล้วก็ชื่นใจเมื่อคืนนี่มาอีหล่ามาด้วยชุดสีแดงเนาะครับขึ้นเวทีมาด้วยชุดสีแดงแรงฤทธิ์แล้วก็ช่วงหัวค่ำ ช่วงที่น้องเช็คซาวด์ก็มีแม่ดอกรัก ดอกรักเลือกดอกอ้อนะครับมา น่าจะเป็นแม่ดอกอ้อนะครับเนาะดอกอ้อ เพิ่นมา check sound นำเพื่อที่จะมา test เสียงเพื่อที่จะ ปรับระดับระบบเสียงให้มันเข้ากันเพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นสิมา ร่วม รับเชิญนำในไลฟ์สดนะครับเพราะว่าถ้าบ่มาเช็คบ่มาหยัง ระบบเสียงระบบหยังมันก็สิ ต้องปรับกันอีกจักหน่อยนะครับกว่าจะเสียงจะเข้ามันก็จะเสียเวลาเสียบรรยากาศตรงนั้นไปนะครับตรงนี้ก็โอ้สุดยอดครับนะ มีตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็อีกหลายจักมื้อละ9มื้อหรือเท่าใดนะครับในกลุ่มปิดนะครับก็จะมีศิลปินรับเชิญมาเรื่อยๆมาทุกวันนะครับมา ขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำแล้วก็อีหลาก็จะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้แหละครับพี่น้องในการไปปรับปรุง ในการร้องเพลงการทำงานของเธอนะครับส่วนFC ที่ได้ก็คือความ สนุกสนานเพิ่มขึ้นในการที่มีศิลปินรับเชิญมานะครับ และบาดนี้ก็บ่ได้เหงาแล้วเพราะว่าหลังจากนี้ไปบอสโจเพิ่นก็ได้ ประกาศนะครับนะก่อนหน้านี้เมื่อวานเพิ่นก็ได้ประกาศรับสมัครแอดมิน4คนผู้ชาย2คนผู้หญิง2คนตอนนี้รับมาแล้ว1คนนะครับเป็น คนศรีบ่เป็นคนศรีสะเกษคนสุรินทร์คนชุมพลบุรีน้องอายุ25ปีชื่อน้อง ไม้นะครับเนาะก็รับแล้วนะครับจะมา test งานมื้อใดตรงนี้ก็เห็นบอสโจเพิ่นคุยกันในวิดีโอคอลว่า รอให้ครบกัน4คนก่อนถ้าครบ4คนเมื่อไหร่ปุ๊บมา test งานมา มันก็สิมีการพูดคุยกันบอกกล่าวกันเพราะว่าหยังเพราะว่าการทำคลิปการอันนี้มันบ่แม่นว่าสิถ่ายจับกล้องแล้วถ่ายได้อย่างเดียวนะครับมันต้องรู้ว่า อันตรงไหนผิดกฎ YouTube อันตัวใดอันนี้จังซี่ต้องมีการสอนการบอกกันตรงนี้ไม่ต้องไปนะถ้ามีเสียงเพลงอย่างงู้นอย่างนี้ก็ต้อง มีบอกบางคนบ่ฮู้นะครับบางคนถ้าอยู่ในวงการก็จะรู้อยู่หรอกว่าตรงนี้มันมีข้อห้ามนะตรงนั้นจังซั่นจังซี่นะครับตรงนี้ก็คือ บอสโจเพิ่นก็สิพูดคุยกันเป็นมื้อเพิ่นล่ะเพิ่นว่ากับแอดมินใหม่4คนนี่ส่วนน้องปุ๊บปั๊บที่เป็นแอดมินอยู่แล้วก็ยังอยู่นะครับไม่ได้ให้ออกอะไรนะแต่เพียงแต่ว่าปุ๊บปั๊บนี่เรา สุขภาพเราบ่ค่อยแข็งแรงเราบ่ค่อยดีแล้วก็เลยหาแอดมันไม่มีความต่อเนื่องในการ ทำงานในการทำคลิปในการไลฟ์สดเนาะตรงนี้ก็เพิ่นก็เลยรับสมัครแอดมินมาแล้วก็การพักผ่อนโอ้บ่ได้ไปกับรถบัสเด้ครับไปกับรถตู้ เพราะว่าบางที่มีงาน แบบงานยังไงล่ะ งาน ไปอัดรายการหรือไป รับเชิญจังซี่นะครับก็จะได้ไปกับพ่อโจไปกับ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับตรงนี้น่าจะเห็นแอดมินไปไลฟ์สดตาม สถานที่ต่างๆบ่ว่าสิเป็นเวิร์กพอยต์บ่ว่าสิเป็นอันนี้ที่เพิ่นไปงานนะครับตรงนี้ก็รอชมกันเนาะครับพี่น้องเนาะคลิปนี้พอชวนลาพี่ลาน้องไปก่อนสวัสดีครับ